ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกูก่อนนะคะนี่นะคะ เราจะแกงเห็ดที่เราเก็บวันนี้ก็มีเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดโคนนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งนะเราก็แกงรวมมิตรเลยทุกคนแกงได้เห็ดเผาะด้วยนะทุกคน นี่เขาก็จะจัดไว้ให้ป้าแตนเนาะ พอดีเลยในหม้อหนึ่ง หม้อเล็กๆเนี่ยพอดีเลย
ให้ที่ฮอดคุณแล้วทางนั้น
เออ
เอาซ้อนเนี่ยน้องอันนี้ฝาตู้เย็นหาซ้อนหา
จองนะคะขึ้นมาหลายๆแต่ขอที่ดูบน
ไปได้เก็บของเตรียมเมื่อได้เฮ้ยทำมา
เก็บของเตรียมมือแล้วนะปุ๊นะ ทำแล้วนะมิวนะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันผุละวันอะไรวันลุงวันเกิดลุงผมบอก
แม่นจ้ะคุณละ
มาเห็ดเบียเออมาเห็ดเบียมาเห็ดแนวกินช่วยป้าไทยบ้าน
โอเค ก็ว่าละมาก้อนอยู่ไหน
ค่อย ค่อยก็ตามขะเยิ่มค่อย
ว่าละมาก้อนอยู่มาเอ็ดยูเอ็ดกินน้ำเขาประเทศบ้านมาเอ็ดซอยเขาละ
เออ ค่อยก็ว่าแต่ย่างเรียกค่อยก็ออกมาเร็วอยู่ดอก แล้วค่อยหัดฟังแต่อัน ลูกเนาะน้อยๆค่อยก็ทุก
แม่นนั่นล่ะมีว่าละเฮ้ย
ลูกยาก
เฮาก็ต้องเฮาจือ
เอาลูกกลับแล้วนะไหนพี่เหมียวให้บอกเอาให้หรือเอาเอง เอาเองเขาคือว่าเอาให้จ้ะ
ก็เหรอ
โอ้
เอาเองถึงเหรอ
แล้วพี่เหมียวไม่เอาให้ เขาก็หัวซาเลยเหรอ
มินน้อยกินข้าวไหมลูกนี่
นั่งเรา ไปแล้วนี่ลาบูบูลาบูเบอร์นี่เก็บเอาไหม ไปละ เก็บเอาไหมลาบูบู เก็บเอา เก็บเอา ลาบูบูลาบูเบอร์
อะไรนะลาบูบู อะไรคือลาบูบู
น้องจะไปบอกพี่มิวแล้วว่าน้องไม่จะเอาปีโป้สีเหลือง
โอเค นี่เห็ดผึ้ง เป็นปีสีเหลืองแล้วนะทุกคนนี่ อร่อยไหมลูก <laughs> สุดยอดเลยใช่ไหม
ถ้ามันมีเว็บ ไปพาหนูไปบ้านใหม่
ไปบ้านไหนลูก
ไปบ้านนะจอย
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จเราก็ขึ้นไปทีเดียวเลยอาบน้ำแล้วก็นอนกันเลยไงลูก โอเคไหม เอาแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
ไปนอนหรือว่านอนแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ยังโกหกเบ๊ะเนี่ยไปไม่เห็นนอนเลย โกหกว่าจะง่วงนอน
รอย่าก่อน
ปัจจุบันก็จะทำเมนูผัดผักให้เด็กๆนะทุกคนเนาะก็มีเห็ดด้วยมีกระหล่ำด้วยนะคะเขาเรียกว่าผัดผักรวมสุดยอดอร่อยนะอยู่ตรงนั้น เนี่ยตอนนี้แกงเห็ดเราก็กำลังจะเริ่มน่าทานแล้วนะคะทุกคนนี่เราก็ตั้งแกงเห็ดให้มันนานๆนะคะมันจะได้ ไม่มีการเมาเห็ดไงทุกคน แต่อันนี้คือมันเห็ดเป็นเห็ดที่สุกง่ายทั้งนั้นนะ ก็มีเห็ดโคนด้วยเห็ด นางฟ้าด้วย แซ่บมากเลย เนี่ยใส่ใบแมงลักลงไปก็เสร็จแล้วค่ะ เราปรุงกันแบบนัวๆแล้วเนาะ ไอ้ปลาร้าก็ใส่แล้วนะทุกคน แซ่บแน่ แกงเห็ดบ้านเรา หอมเลยหอมใบแมงลัก ตอนนี้นะป้าไทยบ้าน จากเมนูเห็ดของเราก็จะเป็นเมนูให้กับน้องๆนะทุกคน ผัดกระเพรา
ผัดกะเพรา หมูชิ้น
สูตรป้าไทยบ้านนะคะแซ่บแน่ๆ ถ้าป้าไทยบ้านได้ลงมือแล้วนะทุกคน
มือมันแข็ง ใส่อะไรลงไป บำรุงสมอง ไม่ทีหัวเราะ
แกงแล้วแหละ
หอยลายเราสุกแล้วนะเราก็จะใส่หอยลายไปนี่ ใส่พริกหยวกไปหน่อยนึง
เมนูอะไรนะวันนี้
รู้สึกว่ามันขาด มันแห้งแล้งอะไรไม่รู้
เขาเรียกว่า จะเปิดแฟลชคนอื่นมันมืด
นั่นแหละ พ่อก็ถ่ายอยู่ตั้งนานไม่กดแฟลชเลย
นี่
โอ
โอ้
โอ้สว่าง
้
ผัดกุ้งไปผัดหอย
เลย
ผัดหอยแมงภู่ใส่พริกหยวก
เออ
โอ้น่ากินมากๆเลย
ใส่หมู
มีหมูด้วย สุดท้ายแล้วเราก็ตามมาด้วย มันไม่ใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะก็มันจะ เข้มเค็มเค็ม
อะไรน่ะ มันหอยบ่
อืม
อืม
หอมไหมครับ FC หอมทะลุจอไหมฮะ
โอ้น้ำลายไหลดื้อเลยแหละ
ขอบคุณที่รักครับคุณพุทธพุทธสตอรี่นะฮะขอบคุณครับผม คุณทิตยามาแล้วชื่อเพราะจังทิตยา โอ้ จบที่ใบกะเพรา
เดี๋ยวกินข้าวเย็นไหมเนี่ย
ไม่กิน
เหรอ
เดี๋ยวจะชิมอันนี้สองคำ
คิดว่าจะกินข้าวเย็น
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
เธอกลับบ้านก็
กินแต่ผัก
ลดไปได้ประมาณ2 โลเหมือนกันนะ
เหรอ อาย่าคลุกข้าวได้เลย เสร็จแค่นี้แหละ
โอ้
เรียบร้อยโอ
FC ดูนะฮะน้อกจาก
น่าทานมาก
สัมผัสที่เราได้ตอนนี้คือความหอมและหน้าตาแล้วก็สีสันก็น่าทานด้วย
นี่นะคะอีกที ผัดหอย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 
ใช่ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน
เลย
หอย